สวัสดีค่ะทุกคนมาดูนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรกินกัน วันนี้ก็มีผักนะคะ ผักอะไรก็ได้ที่เราต้องการใส่ลงไปข้างล่างเลยนะคะ แล้วเราก็มีปลาค่ะ ปลาน้ำเปิดเตานะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำเทน้ำร้อนลงไปเลยนะคะ เราก็เทน้ำร้อนลงไปเลย เราเทให้ท่วมผักนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือ ส่วนผสมของเรานะคะ เรามีเกลือค่ะ แล้วก็พริกไทย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ เราก็ใส่ส่วนผสมลงไปทั้งหมดเลย เอาที่เรา สะดวกแล้วกัน แล้วเราก็ใส่พริกไทยดำลงไปนิดหน่อย แล้วแต่ชอบนะคะ เราไม่ได้ทานผงชูรสหรือรสดี หรือคนอเราถึงใช้ซีอิ๊วขาวนะคะ เพราะว่าซีอิ๊วขาวจะทำให้รสชาติของอาหารกลมกล่อมขึ้นค่ะ เคล็ดลับของเรานะคะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมของเรา นี่นะคะ แล้วก็ ใส่ในเครื่องบดไปนิดนึง นี่เลย เราทำอะไรง่ายๆอะค่ะ แบบให้มันสะดวกกับที่นี่อะค่ะ มันประหยัดเวลาค่ะ ทำอะไรถ้าเรามัวแต่ ทำอะไรยากๆมันเสียดายเวลา เอาเวลาไปทำอย่างอื่น เราทั้งทำงาน แล้วก็ทำสวน ทำความสะอาดบ้าน เวลาเราไม่ค่อยมีมากมายอะค่ะ เราก็เลยทำอะไรที่มันสะดวกแล้วก็อร่อยตัวเองนะคะ เมนูของเราจะมีแต่ปลาแล้วพวกอาหารทะเล เพราะว่าเราทานแค่นี้นะคะ เราไม่ได้ทานไก่ทานหมูอะไรเหมือนเมื่อก่อน เราทานแบบนี้มา3 ปีแล้วค่ะ เพราะสุขภาพของเรานะคะ ใส่กระเทียมลงไป เอาที่เราชอบเลยนะคะ ชอบขนาดไหนก็ใส่ลงไป แล้วก็รอให้ เดือดนะคะพอรอให้เดือดเสร็จแล้ว เราก็ใส่ปลาลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ เรามาดูกันนะคะ รอให้น้ำเดือดเราเอาฝามาปิดก่อน น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็เปิดฝา นี่อันนี้เรามี อันนี้เป็นผักชีลูกผักชีนะคะ เราใส่ช่องแข็งไว้ เพราะที่นี่หน้าหนาว เราก็เก็บ ใส่ในช่องแข็งไว้นะคะ เราก็ใส่ลงไปค่ะ เพื่อให้ความหอม แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ใส่แค่ไหนก็ได้ เราใส่ช่องแข็งไว้เยอะมาก ถ้าใครชอบ ใบมะกรูดตอนนี้ก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น ขิงเราจะโรยทีหลังนะคะ เราใส่ปลาลงไปเลยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ปิดฝาไว้นะคะ เราทำสูตรนี้พอปลาสุกผักก็สุกนะคะ แล้วก็น้ำซุปเราก็ได้จากตรงนี้นะคะ บางคนก็อาจจะเอาเนื้อปลาไปทำเป็นน้ำพริกก็ได้ สามารถทำได้หลายเมนูนะคะ เราทำแบบนี้ไปเลยทีเดียวจบค่ะ ปลาเนี่ยเราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ทาด้วยเกลือหรือซีอิ๊วหรือพริกไทยก็ได้ค่ะ จะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ดูว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะคะ เพราะนี่เป็นปลาออกจากช่องแข็งเลยนะคะ เราเพิ่งซื้อมา หลังจาก 15 นาทีนะคะ ปลาสุกแล้วนะคะ เรากลับด้านตอนหลังจาก 10 นาทีแล้วก็กลับด้านนะคะ ตอนนี้ปลาสุกแล้ว ทานข้าวได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลาของเรานะคะ แล้วก็มีมะนาว ถ้าจะบีบโรยได้นะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะน้ำซุป หวังว่าเพื่อนๆคงชอบเมนูของเรานะคะ เมนูนี้ใช้เวลาแค่ 15-20 นาทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ